20 อันดับเหรียญพระเกจิภาคอีสานชุดที่ 1 1. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่รอด วัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2483 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. เหรียญสิริจันโทรุ่นแรก วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร ปี 2466 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 3. เหรียญรุ่นแรก สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ออกวัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร ปี 2477 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงปู่เสาออกวัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2482 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. เหรียญหลวงปู่มั่นหลังหลวงปู่เสา วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ปี 2490 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 6. เหรียญรุ่นแรกพระอุปัชฌาย์วงศ์วัดศรีนวลสว่างอารมณ์ จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2491 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 7. เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ดีฉันโน วัดภูเขาแก้ว จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2492 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 8. เหรียญที่ระลึกงานนมัสการพระธาตุพนมรุ่นแรก เนื้อเงิน จังหวัดนครพนม ปี 2477 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 9. เหรียญรุ่นแรก หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพประดิษฐาราม จังหวัดนครพนม ปี 2500 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 10. เหรียญรุ่นแรก หลวงตาพวง วัดศรีธรรมาราม จังหวัดยโสธร ปี 2513 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 11. เหรียญรุ่นแรกท้าวสุรนารี เนื้อเงิน จังหวัดนครราชสีมา ปี 2477 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 12. เหรียญเจ้าพ่อพญาแลรุ่นแรก เนื้อเงิน จังหวัดชัยภูมิ ปี 2496 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 13. เหรียญพระพุทธสีหนาทวัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา ปี 2477 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 14. เหรียญหลวงพ่อพระชี วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ปี 2478 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 15. เหรียญพระแก้วมรกต วัดมหาชัย จังหวัดมหาสารคาม ปี 2473 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 16 เหรียญรุ่นแรกพระเจ้าใหญ่ วัดหงส์บ้านศรีสาราช จังหวัดบุรีรัมย์ ปี 2497 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 17 เหรียญรุ่นแรกพระครูธวัชชัย พระคุณมุนี วัดหน้าพระธาตุ จังหวัดนครราชสีมา ปี 2465 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 18 เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อพรหมสอน วัดบ้านไผ่ จังหวัดนครราชสีมา ปี 2492 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 19 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุขธรรมโชโต วัดโพสายทอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปี 2506 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 20 เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อเอสารี วัดชัยมงคล จังหวัดบุรีรัมย์ ปี 2493 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ